สวัสดีครับ วันนี้คนบ้าจะมาพูดเรื่อง หลุมหลบภัย Thailand เออ จริงๆไม่ใช่หลุมหลบภัยเกี่ยวกับสงครามนะครับแต่เป็นหลุมหลบภัยเกี่ยวกับการเงินโลก แล้วมันเกี่ยวอะไรกับประเทศไทยวะ นะครับตอนนี้นะครับเรื่องระบบการเมืองหรือการเงินของอเมริกาก็อึมครึมนะครับหลายๆประเทศทั่วโลกเขาก็ต้อง จัดระเบียบการเงินของประเทศตัวเองรวมทั้งประเทศไทยเราก็ยังไม่รู้ว่า มันไปถึงไหนแล้วแต่ถ้าฟังคลิปคนบ้ามาบ่อยๆนะครับจะรู้ว่าประเทศไทยพัฒนาเรื่องระบบการเงินไปถึงไหนแล้ว นะครับอ่ากลุ่มประเทศอื่นๆที่เขาไม่เอาเงินดอลลาร์นะครับ อาทิเช่นที่ผมพูดว่ากลุ่มบริก กี่ประเทศล่ะตอนนี้สิบประเทศและประเทศไทยก็เป็นสมาชิกด้วยอ้าวเขาก็สร้างสกุลเงินของเขาขึ้นมานะครับโดยที่แบบไม่เอาเงินดอลลาร์ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคำว่าหลุมหลบภัยวะเอองงไหมครับ มันเป็นหลุมหลบภัย ที่หนีตายจาก ระบบการเงิน นะครับระบบการเงิน ตอนนี้หลายๆประเทศเขาจะต้อง back up นะครับใช้ทองคำ back up สกุลเงินของตัวเองอย่างน้อยเขาเรียกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ทอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าในการ back up ให้เงิน มันมีค่าไงให้เงินของตัวเองมันมีค่าอ่าถ้าฟังบางคลิปของคนบ้าคนบ้าจะบอกว่า สหรัฐเขาจะต้อง ปรับมูลค่าของทองคำของเขา นะครับให้มันสูงมากพอเพื่อจะปรับค่าของเงินดอลลาร์ นะครับเพื่อจะปรับเงินของดอลลาร์แต่สหรัฐมีอยู่เท่าไหร่ครับกี่พันตันครับ แต่หนี้ของสหรัฐมีเท่าไหร่ครับสามสิบ กว่า ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะ โอ้โหสามสิบเท่าไหร่ละสามสิบแปดแล้วมั้งเออลองมาคูณด้วยสามสิบกว่าบาทไทยเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่มันโคตรมหาศาล ไอ้ด้วยไอ้ด้วยแบบนี้นะครับ เมื่อเกิดการ shutdown นะครับและอึมครึมอเมริกาอึมครึมทำให้ ยู เอส ดอลลาร์มันมันดูแล้วแบบ มันแทบจะไม่มีค่า เออ เขาก็เลย ขนเงิน มาหลบภัย และประเทศที่ สามารถนำเงินสดมาหลบภัยได้ดีที่สุดก็คือประเทศไทยครับ ประเทศอื่นๆมันจะล่มจมมันจะเสียหายมันจะ เกิดฟองสบู่เกิดอะไรไม่รู้อะ แต่ ผลพลอยกลับมาดีที่ประเทศไทย เห็นไหมครับ ครั้งหนึ่ง ไอ้พวก ฝรั่งตาน้ำข้าวมันโจมตีประเทศไทยจนเกิดฟองสบู่แตก ตอนนั้นเขาเรียกอะไรครับ ต้มยำกุ้ง ประเทศไทยเสียหายมาก ผมจำได้เลยตอนนั้นผมอายุยี่สิบกว่า นะครับ ผม แบก แบกหามเหล็กอะวันหนึ่งน่ะได้วันละร้อยกว่าบาทอะ ตอนนี้มันเป็นยังไงครับ พระสยามเทวาธิราช ทวงคืนความยุติธรรมให้กับประเทศไทย เขาเอาเงินสด มาฝากไว้ที่หลุมหลบภัยที่ประเทศไทย เอามาลงทุนที่ประเทศไทย ประเทศไทยจะ ได้ เขาเรียกคือเกิดฟองสบู่ทั่วโลก แต่ประเทศไทยได้ ผลพลอยได้จากฟองสบู่นั้น นี่คืออะไรครับ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ยุคศิวิไลที่มันจะเกิดขึ้น เอาคุณไม่ต้องเชื่อนะ ไม่ต้องเชื่อคนบ้าหรอก แต่คุณไปฟังข่าวดีๆ ไปอ่านข่าวไปดูไปเสพข่าวดีๆ แล้วคุณจะรู้ว่า ไอ้ไอ้นี่มันมันบ้าจริงๆว่ะ <laughs> มันบ้า มันบ้าเกินเกินเกินกว่าที่คนอื่นจะคิดนะ เออเราเป็นหลุมหลบภัย ไม่ได้ภัยสงคราม แต่เป็นภัยจาก ระบบการเงินที่มันกำลังจะล่มสลายไปทั่วโลก แต่ เราอยู่อย่างมีความสุขแน่นอน เชื่อคนบ้านะ ถ้าไม่เชื่อคนบ้า ก็เชื่อตัวท่านเองนั่นแหละ ดีที่สุด เออแค่นี้แหละ